คิวเฟอรี่มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ชูแฟมิลี่นะคะเราอยู่ที่ Space Pattaya นะคะ บรรยากาศนะคะ เราก็ถึงประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะเราก็มาเช็คอินแล้วค่ะดูสิหรูหรามากเลย อันนี้จะเป็นสายรัดข้อมือที่ทางโรงแรมให้เรานะคะอันนี้คือของเด็กนะคะและของผู้ใหญ่นะคะเราจะต้องใส่ตลอดเวลาของการเข้าพักที่นี่นะคะ อุโมงค์นะคะวันนี้นะคะเราก็จองมาสองห้องนะคะเราอยู่ชั้นยี่สิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทัวร์มุมต่างๆนะคะเด็กๆ คือเข้ามาในนี้นะคะก็จะเป็นแนวแบบว่าอวกาศมากทุกคน ดูสิคะดูสิคะของเรานะคะ แล้วก็ห้องของเด็กๆนะคะอีกห้องหนึ่ง สองสามกับสองห้านะ นะคะนี่คือวิวของห้องเรานะคะของป้าเบสที่จะอยู่กับน้องเคเดนนะคะ เหมือนกันเลยห้องสองศูนย์สองห้าป้าเบสต้องซื้อหวยนะคะ
เย้
สองศูนย์สองสามค่ะ
เอาสองศูนย์สองสาม
ค่ะ
ฟิวห้องก็เหมือนกันนะคะ
ฮะ
เตียงน่านอนมากเลย
ก็ออกไป ก็ออกไปสนุก
สนุกไหม
ใช่ไหมสนุกมากเลยไม่สนุกเลย
เปิดวิวสิคะเปิดวิวหน่อย
อย่าออกอย่าออก
เดี๋ยวค่อยออกไปเด็กๆ
ยังไงเอ็นเอ็นครับ
เด็กสองคนนี่ดื้อมาก
พ่อ พ่อว่าสายค่ะมามี่ ว้าวเย้
โอ้ส่วนน้ำข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราค่อยลงไปเล่นกันอุ้ย อันนี้นะคะเป็น คุณป้าเบสนะคะแกก็แบบว่ากลัวว่า อาบน้ำแล้วจะกลัวโป๊ไม่นะคะมันมีปุ่มกดนะคะนี่ค่ะทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะพอเรากดเข้าไปนะคะปุ๊บอ่าแล้วทีนี้มันก็จะเลื่อนนะคะ เห็นไหมคะก็จะเลื่อนลงไม่โป๊แน่นอนค่ะ พร้อมยัง พร้อมไปว่ายน้ำยัง รอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าทำงานอยู่อีกห้องนึงนะคะ ก็จะมีชั้น L นะคะ จะเป็น water park แล้วก็ชั้น หก ก็จะเป็นแบบว่าร้านอาหาร breakfast ทานที่ชั้น หก ชั้น เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะคะ มีออนเซ็นให้ฟรีนะคะ เด็กขึ้นไม่ได้ค่ะ เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ Gravity Fit Club Sky Pool นะคะ Steam นะคะ ไปใช้บริการได้เลย อ่า แล้วก็ชั้น สามสิบสอง ก็จะเป็นร้านอาหาร และนี่นะคะก็คือโทเค็นนะคะ เขาจะมา เอ่อ เราพักกัน สาม คืน สี่ วันเนาะเขาก็จะให้ห้องละ สอง เอ่อ คืนละ สอง เหรียญนะคะ แล้วทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด หก เหรียญ อันนี้ก็จะเอาไว้ เอ่อกาชาปองนี่ก็เอาไว้กด เอ่อ พวกเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็แบบว่าซื้อ เอ่อ ของ ของที่ระลึกของโรงแรมนะคะ นี่ ก็จะมีตู้กดตุ๊กตาอยู่ข้างล่างนะคะ คืออันนี้ถ้าหมดแล้วก็คือซื้อเพิ่มไม่ได้ ได้เฉพาะ เอ่อ ตามจำนวนห้องพักค่ะ Space Pattaya ค่ะ
Two family. <laughs>